สวัสดีค่ะ พบกับมุมมองตลาดการเงินทั่วโลกกับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้น 25.96 จุด ปิดที่ 18,559.01 จุด โดยได้รับแรงหนุนจากรายงานที่ว่าตัวเลขการสร้างบ้านของสหรัฐในเดือนมิถุนายนพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 4 เดือนที่ระดับ 4.8% คิดเป็นจำนวน 1.19 ล้านยูนิต มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ นอกจากนี้ยังมีตัวเลขการอนุญาตก่อสร้างบ้านของสหรัฐในเดือนมิถุนายนออกมาเพิ่มขึ้น 1.5% คิดเป็นจำนวน 1.15 ล้านยูนิต ซึ่งข้อมูลดังกล่าวแสดงให้เห็นแนวโน้มของการเริ่มสร้างบ้านที่เพิ่มขึ้นในอนาคตของสหรัฐ ด้านศูนย์วิจัยเศรษฐกิจยุโรป รายงานดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีในเดือนกรกฎาคม ออกมาต่ำสุดในรอบกว่า 3 ปี โดยออกมาติดลบ 6.8 จุด จากระดับ 19.2 จุดในเดือนก่อนหน้า และลดลงมากกว่าที่คาดการไว้ที่ระดับ 9.0 จุด อันเนื่องมาจากผลโหวตเบร็กซิต ส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศได้ปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกประจำปี 2559 และ 2560 เนื่องจากสถานการณ์ความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นภายหลังผลโหวตเบร็กซิต โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกในปี 2559 จะขยายตัว 3.1% และในปี 2560 จะขยายตัว 3.4% ปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจที่ต้องจับตามองในสัปดาห์นี้คือ การประกาศตัวเลขที่สำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ได้แก่ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีภาคการผลิตและยอดขายบ้านมือสอง และการประชุมของธนาคารกลางยุโรปในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ สำหรับค่าเงินบาทในวันนี้ คาดว่าดอลลาร์สหรัฐจะซื้อขายในช่วง 34.90 ถึง 35.15 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินดอลลาร์มีแนวโน้มจะแข็งค่าต่อไป ส่วนเงินเยนจะเคลื่อนไหวในกรอบ 0.3250 ถึง 0.3350 บาทต่อเยน สำหรับค่าเงินยูโรจะเคลื่อนไหวในกรอบ 38.15 ถึง 39.15 บาทต่อยูโร และพบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ